ค่ะ
ส่วนละครเพลิงทรนงค่ะกำลังจะลงจอทางช่อง 28 วันนี้เป็นตอนแรกนะคะ ก็เรียกว่าดุเด็ดเผ็ดมันเป็นดราม่าระหว่างหนุ่มลูกชาวประมงกับสาวมั่นเมืองกรุงค่ะ
ค่ะ
เรื่องนี้หนุ่มมาริโอประกบคู่แต้วณฐพรเป็นเรื่องแรกด้วยนะคะ
เธอต้องเรียนรู้งานทุกอย่างของเพชรไทยภายในเวลา 3 เดือน แล้วก็ทำให้เพชรไทย
เจอหนุ่มมาริโอก็เลยบอกว่าไหนอ้อนแฟนๆให้ติดตามชมละครของเขากันหน่อยค่ะ
มีกำไรมากกว่ามูลค่าหุ้นของ
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้ต้องเล่นดราม่าเซ็นมอบหัวใจของคุณพ่อให้กับคุณย่าของตัวเองด้วยนะ
พิพัฒน์ให้ได้
ค่ะ
เป็นการตัดสินใจที่ใหญ่หลวงของเพลิงค่ะ ก็อยากให้คุณผู้ชมสงสารเพลิง แล้วก็ตามเป็นกำลังใจว่า
ชีวิตฉันจากนี้ไป
เขาจะตัดสินใจอย่างไรและที่สำคัญจะได้แง่มุมดีๆจากละครเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ฉันจะขออยู่กับคนที่ฉันรักเขา และเขาก็รักฉัน
เพลิงทรนง จันทร์ถึงศุกร์
เห็นความน่าสงสารของตัวเพลิงด้วยครับเพราะเพลิงเองก็เจออะไรหนักเหมือนกันเพราะว่าก็ต้องมีเรื่องดราม่าที่ต้องเจอเยอะเลยครับติดตามด้วยนะครับสำหรับเพลิงทรนงนะครับทางช่อง 28 นะครับจะเริ่มฉาย จันทร์ถึงศุกร์นะครับตั้งแต่เที่ยง 15 เป็นต้นไปครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ เพลิงทรนงนะคะ วันนี้ก็ออกอากาศเป็นตอนแรกทางช่อง 28 นะคะ
ค่ะหน้ายังเหมือนเดิมอยู่เลยนะคะมาริโอ
อ้าวเหรอคะ
<laughs>
<laughs> ยังหน้าเด็กเหมือนเดิม
หล่อเหมือนเดิม
หล่อเหมือนเดิมนะคะ